สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮ็ดแตงไทยน้ำกะทิบักพร้าวอ่อนเด้อพี่น้อง แตงไทยซื้อเพิ่นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ พอล้างแล้วเฮาก็ต้องมาปอกเปลือกเพิ่นออกให้เบิดเนาะจ้ะพี่น้อง พุ้น ปอกให้มันลึกๆ เพราะว่าบ่เอาอันเขียวๆ มันออกนำเนาะจ้ะพี่น้อง หอมหอมแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสุกงอมแล้วเนาะจ้ะ พอปอกเปลือกแล้วเฮาก็ผ่าเคิ่งแล้วก็ขูดเอาอันเม็ด เอาไส้ข้างในเพิ่นออก เยื่อข้างในเพิ่นออกให้เบิดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาสิหั่นเป็นชิ้นๆ เนาะจ้ะ พอขูดแล้วเรียบร้อยเฮาก็หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ พอดีคำน่ะเนาะพี่น้อง เนี่ย ถ้ามันใหญ่เกินไปเฮาก็หั่นเฉียงเนาะค่ะ หรือว่าพี่น้องอยากได้ชิ้นประมาณใดก็แล้วแต่ใจเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็หั่นจนว่าแล้ว แล้วก็สิหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พู้น อุ้ย บักหลายหนึ่ง บาดนี้ก็เอาอันน้ำกะทิใส่แค่นั้น เฮ็ดน้ำกะทิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ยายนางเฮ็ดน้ำกะทิกล่องจ้ะพี่น้อง เอาอุ่นไฟแล้วเอาน้ำตาลทรายลงแค่นั้นเนาะจ้ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย แตงไทยน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟกับพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ แตงไทยมะพร้าวอ่อน ว่าซะพี่น้องจ๋า บักแตงบ้านเฮานะพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาเราจะบ่ได้ปลูกเอง ใส่บักพร้าวอ่อนแซ่บๆ เนาะพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิ่งพอคร่าวๆ แล้วเด้อพี่น้อง มาจ้า มาจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องจ๋า หวานคักหวานแน่พี่น้อง นี่ขนาดมีคนห้ามว่าอย่ากินหวานกินเผ็ดหลายเด้อ ยายนางกับ ของหวานมันก็ต้องกินมันหวานเนาะจ้ะ พี่น้อง แต่ใส่น้ำแข็งน้ำแห้งสิคักพี่น้องจ๋า แตงไทยบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นบักแตงจริงแม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่เพิ่นก็ปลูกไว้นำหัวไฮ่ปลายนาเนาะจ้ะพี่น้อง นำไฮ่ที่เผาอะเนาะ เอาไปปลูกมันก็ขึ้นบักอย่างงามเนาะจ้ะพี่น้อง บักแตงจริงแบบตอนเฮามันอีหยังอะ มันดิบแม่นเนาะจ้ะ ก็เอามาตำเนาะ ตำแตง ตำบักแตงเนาะ <laughs> แล้วก็มันสุกกะเนี่ยแหละ เอามาเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะ ของหวานก็ต้องกินหวานๆ เนาะจ้ะ บ่แม่นของคาวอย่างก๋วยเตี๋ยว อย่างก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนี่มาปรุงหวานๆ มันก็บ่แม่นเนาะจ้ะ บางคนนี่ใส่ โอ้โห ปานกินของหวานนะโลดพี่น้อง มักไผมักมันเนาะจ้ะ ยำใส่กับบักพร้าวอ่อนกรุบๆ มันๆ เข้ากันเนาะจ้ะ อยู่บ้านเฮามีบุญมีศีลเนาะจ้ะ ก็ได้บักแตงเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง บักแตงไทย บักแตงจริงนี่แหละ เฮ็ดใส่น้ำกะทิเนาะจ้ะ ถวายพระแล้วก็เลี้ยงญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมงานเนาะค่ะ ทุกมื้อนี่บ่ว่าอีหยังก็มีกินมีขายตลอดปีเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเพิ่นปลูกเพิ่นเลี้ยงเนาะจ้ะ ของที่มีตามธรรมชาติก็หายาก แซ่บจ้ะพี่น้อง หวานหอม ถ้าใส่น้ำแข็งลงไปนำก็แฮ่งสิแซ่บคักเนาะจ้ะ แต่ว่านี่มันบ่แม่นอากาศร้อนเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปเอามาใส่เนาะจ้ะ ที่ลอยอยู่เขียวๆ นั่นใบเตยเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เต็มถาดบักใหญ่เนาะจ้ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ถ้ากินบ่สุภาพหรือว่าเว้าอิหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ